สวัสดีครับผม มื้อนี้ <laughs> ลงทุนครับผมสองร้อยกว่าบาท ไปซื้อลอบมาใส่กบครับผม ลอบครับทางสกลเอิ้นลอบเงียบใส่กบ นะครับทางทางใดบุพระเจ้าเอิ้น นะครับ เดี๋ยวประคอปลาเข่งมาไว้แล้ว ขากล้องกับผมมีบาทนี่ เดี๋ยวสิไปลองใส่ลองเบิ่งครับว่ามันสิได้ยักโตนะครับ กับปลาเข็ง ใส่ด้วยปลาเข็งนะครับแต่ปลาเข็งกับตัวใหญ่ๆไหม ตัวใหญ่ๆครับ นี่ หก สองตัว สองอันเนาะ สาม สามแล้ว สี่ โอ้เนาะจับยาก ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เราสิใส่อันละสามตัวก็พอนะครับบ่ใส่หลายนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าไม้ครับผม โอ้ขากล้องกับผมมีเนาะ ครับผม ถึงไม้ไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสระนะครับ สระน้ำ นะครับอ่ะ หาหาบนใส่เลยดีกว่า มันจะมืดแล้ว เออเออเออโอ้ยน้ำ ตายแล้ว เอาหมดนี้ละ นะครับ พายมือเดียวนะครับ เดี๋ยวใส่แล้วค่อยเบิ่งนะครับผม ครับผม เรียบร้อยครับผม อันแรกครับผม ใส่ปลาเข็งสามตัวพอ มันตัวใหญ่ <laughs> ว่ามันกบสีย่านหรอปลาเข็งผมบ่ เอาละครับถ้าเบิ่งอันต่อไปครับผม โอเคครับผม อันที่สองครับ นี่ละเอาใส่ตรงนี้ละ มือเดียวครับผม มือเดียว โอ้ยเนาะไปสนอป่ากันเลย มือเดียวถ่ายไปด้วยทำไปด้วยครับผม อืมเนาะ เก็บไปพร้อมนะครับ นี่ป่า มันคือบตีงละป่ากันเลยมันตายแล้วบ่ นี่ เอาน้ำใส่ ก่อน นี่ครับผม โอเคครับผมบ่มีไม้ซักไว้ มันเฮ็ดบ่ทันครับมันสิค่ำ โอเคครับผมถ้าเบิ่ง อันต่อไปนะครับ ครับผม อันที่สามครับผม เอาบองนี่แหละ เวลาเหลือหน่อยแล้ว เดี๋ยวจะค่ำก่อนนะครับ เดี๋ยวปลาใส่ซะก่อน เอาปลาใส่ซะก่อน เป็นตามีครบบ่ล่ะ <laughs> มาบ่เคยพลาดนะครับมาเนี่ย อาจสิสั่นแน่นะครับสั่นแน่เลยครับอาจสิ กล้องอาจสิอืมบ่ค่อยนั่นปานใดนะครับ ก็คือว่านะครับใส่มือถือถ่าย นี่ครับ เอามองนี่แหละ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันต่อไปครับผม ครับผม อีกมองใหม่ครับผมโอ้ คิดว่าจะของมาใส่ก่อนหมู่นะครับ บัไดเท่นะครับเจอของกระเจ้าครับกระเจ้ามาใส่ก่อนนะครับ ก็จำเป็นต้องใส่ให้หมดนะครับ สระหน่วยนี้นะครับ ย่างไปย่างมาพอของเขาเจ้าไหมครับ ปกติไม่มีผู้ใดเข้ามานะครับตะกี้ มีแต่ผมเข้ามาผู้เดียว เอานะครับเดี๋ยวสิเร่งใส่ให้เบิดครับเดี๋ยวจะค่ำแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลืออีกสี่อันครับ เดี๋ยวจะเร่งใส่ให้ เสร็จก่อนอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้านะครับเดี๋ยวจะใส่ให้เบิดก่อน เพราะว่าค่ำแล้วนะครับ โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้า ครับผม มาเบิ่งกันครับ จากสิได้บ่ได้ ก็เจ้าใส่รัดหน้าแล้ว คือแต่ว่าผู้เจ้ามาก่อน คือเก่าครับ เบิ่งแหละ น่าสิ น่าสิว้าว เออเออเออโอ้ยน้ำ เบิ่งแล้ว มันโอ้ เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาหนึ่งตัวครับพี่น้องครับผม เอาหนึ่งตัว ได้การ นั่น นั่นเฮ้ย ได้ โอ้ยตายตาย โอ้หนามาหลายเลย อืม กบน้อย หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้ม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อืมเอานี่แหละ ทำไม ตัวนี้บ่ถือว่ะ ได้ปลาเข่งไปใส่เบิดเนาะ บ่ถือครับ แล้วก็ปลาเข็งหายหมดเลยไหม อืม ไม่ใส่วะ มองไปยังครับ ไม่เป็นไร ให้หนึ่งแต้ม <laughs> ครับผม ไปดูอันต่อไป อันนี้เด มิดใช่ไหม ว่าถือคือกันไหม น่าสิเบิดแล้วครับครบอยู่นี่ เพราะว่ามีคนมาใส่ก่อนนะครับ นะครับผม เหลืออีกสองอัน เอ๊ะเอ๊ะอู้ งาม เหลืออีกสองอัน อันนี้ดิ อ๋อ โอ้บัวเข่าครับผม ไม่เข้าเลย เฮ้ย น่าจะได้ตัวเดียวนะครับอยู่นี่ ไม่จะทางไป โอ้ หมดแล้วครับกบอยู่นี่ หมดแล้ว โอเคครับถ้าเจอกันทุ่งทุ่งนาครับผม ฮอดทุ่งนาแล้วนะครับ เราใส่ไว้ สองอันวะเฮ้ยหลายอันอยู่ครับ ฮะอุ้ย <laughs> สองตัวไหม <laughs> รายการดีเลยเนาะ ครับผม โอ้อยู่ตรงหน้ามานกว่าตัวนี้เนาะ เฮ้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาครับผม เดี๋ยวอีกจักอันเนาะสองสามอันปะ ที่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ในทุ่งนาเนี่ย เนื่องจาก จะได้ล่ะ มันค่ำก่อนนะครับคือว่าให้ฟังกันละ ต้องเฝ้าใส่นะครับแล้วก็ ผมมีคนถ่ายให้พร้อมนะครับ นี่อีกหนึ่งอัน ถือปะล่ะ เดี๋ยว บถือตัวนี้ โอ้ย อุ้ย ถือกี่ตัวนี้เนาะ <laughs> เออได้การดีจ้ะ นั่นเห็นป่ะครับ นะโอเคครับผม โอ้สามแต้มแต่ว่าในทุ่งนาเนี่ย มาใส่อยู่หน้าดีกว่าครับมันแดงเลย ปกติไม้ที่ผมใส่อยู่ ใน ในป่านะครับในสระนะ ลายดีได้ครบ แต่มีคนมาใส่ก่อนนะครับ ไม่ใช่นาสิเบิดครับ ก็เลย ได้ตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ยังล่ะถือบ่ล่ะนี่ ยังเลย มันคือยังล่ะ โอ้หอยชะดิ โอ้มีแต่บักหอย มีปลาบ่ล่ะ น่าจะมีเนาะปลาเนาะมาแบบแบบอยู่ โอ้หอยชะลี่ครับพี่น้อง นี่ละไปก้อยหมดแรงนี่ แจ๋ว เอาครับไปจังมาเอา ยามกบดีกว่านี่พี่น้องครับ แจ๋ว ไม่ หาใส่น้ำท่งดีกว่าครับตอนนี้เถอะ มา ถึกสุอันครับ <coughs> เหลืออีกสองอัน อีกสองอัน โอ้น้ำไหลมาแล้ว นั่นเลี้ยวอยู่ตัวนี้ น้ำท่วมแล้ว นั่นนี่อลี บ่ถึกครับ น้ำท่วมแล้ว ผมไปยังครับเดี๋ยวค่อยย้ายใหม่ ตอนเย็นค่อยย้ายใหม่ครับ น้ำท่วมนะครับมันบดติง มันไม่ติงมันไม่ขยับนะ กบกับเห็นนะครับ เหลืออีกหนึ่งอันครับผม เหลืออีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเอามาใส่อยู่หน้าวัดครับมาแดงเลย แปดเก้าอัน เมื่อปีที่แล้วครับ ผมใส่นะครับใส่ได้คู่มือมือละโลสองโลอยู่ในสระนั่นนะ ได้ซูมือแต่ ฮั่น โอ้แจ๋ว โอ้ย ตีงไม่ได้เลยครับพี่น้อง ท้องปุ้งเลยไหม <laughs> โอ้ได้งานครับ ผมใส่เป็นอาทิตย์แล้ว นะครับอยู่ฮะรอต่อ ใส่เป็นอาทิตย์แล้วครับได้คู่มือครับมือละโลสองโลบ่ได้ เข้าเทอละ เข้าเทอละ รอบจะแตกกันไหม เข้าเทอละสามตัวสี่ตัว ว่าประทันจบ มีคนโทรมา <laughs> ครับผมคือผมว่านะครับ ได้ประมาณ ได้หลายโลไปครับได้หวังซาวโลแหละ ใส่ประมาณอาทิตย์ ได้หลายดีเด้ครับ จักหลายจักถือดีบุดีครับผม มันเป็นกบในป่านะครับ พยายามมันขึ้นกระถือครับ เอาปลาเค็งไปใส่ใหม่ตอนเช้ามากระถืออีก ใส่ไปใส่ไปได้ประมาณอาทิตย์เดี๋ยวจักผู้ใดเข้าไปใส่บ้านเนี่ย หมดอารมณ์เลยปีที่แล้ว ก็เลยเศร้าซื่อๆนะครับเก็บของเจ้าของเลย เอา มาเจอปีนี้อีกก็จะเอาใส่ก่อนเลยปีนี้ อ่ะหมดไปยังครับเดี๋ยวผมเอากบใส่ แง่งเคียวก่อน เดี๋ยวไปสรุปผลดูบ้านนะครับเนาะ โอเคครับผม ฮอดเฮือนเรียบร้อยสรุปผลครับผม วันนี้ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม
ชิกาดเมื่อวานนี้
เมื่อวานในบริษัทครับ
อ้าวแก้วตกเลย
มาที่ได้ได้อยู่ทุ่งนาครับผม น่าจะประมาณเจ็ดแปดขีดได้อยู่หรอก ได้การครับผม ถือว่า บัวบ้าวครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม